เฮียเฮียอย่าเพิ่งไปขออีกคันหนึ่งครับ
โอ้โหติดคอคันไหน
คันนี้ครับสี่ประตูครับ
คันนี้ไม่ไปอีกเหรอ
ครับผม
เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะ
ครับ
ลูกค้าถามในเพจเยอะทำไมไม่ไปดูราคาหน่อย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหูแพงตายแพงตายเลย
ไม่แพงครับเฮียรถโคตรสวยขับโคตรดีเลยครับ
แต่ราคานี้ไม่ได้เอาไป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบห้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ด้วยดูดิว่าได้ของแต่งอะไรมามั่งฝาโปรงหน้าเป็นคาร์บอน Kevlar Monza งาน pure ใบนี้หมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น นะไฟหน้าใสๆกระจังหน้าโครเมียมโลโก้อีซูซุสีแดงตรงกลางล้อแม็ก ไอ สามสิบ น็อตเลสีน้ำเงินยางสเปคห้าสิบทรงนี้ขี่ได้ทุกพื้นถนนลูกลูกนงลูกนาดลูดได้หมดเลยนะแม็กยาง สองหมื่น ไฟเลี้ยวอยู่ที่ประตูเรียบร้อยแล้วมือเปิดโครเมียมระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้าข้างหลังเป็นดำฝาท้ายเป็นคาร์บอน Kevlar Monza ด้วย ลายสวยๆแบบนี้นะครับท่อเลสทั้งเส้น ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนเฉพาะของแต่งนี่ก็เกือบแสนแล้วส่วนที่ภายในคันนี้นะครับอย่างเนียนดูเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกระจกไฟฟ้าได้มาสี่บานออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเนียนๆเลยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งคอนโซลไร้ริ้วรอยจอ Android สามารถเล่น YouTube Facebook ได้เกียร์ธรรมดาห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังดีเซลเหล็กหนึ่งช่องเบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดปีดก็ไม่มีล้าด้วยส่วนที่ห้องเครื่องนะครับคันนี้จัดว่าเนียนสุดอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานสุดเลยดูเครื่องแห้งๆนะครับน็อตฝาเครื่องไม่เคยแกะด้วยขับสนุกมากๆกองเปยหัวเห็ดท่ออินเตอร์เดินแบบอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับหัวฟิตตรง fitting จัดให้เต็มระบบระบบน้ำมันแบตเตอรี่อเมรอนผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน